ซื้อรองเท้ามาใหม่นะคะ น่ารักนะ คู่นี้กำลังแพ็คส่งคืนนะคะ เพราะว่าตรงบริเวณส่วนหัวตรงนี้นะคะ เล็กไป แน่น น่ารักดีนะคะ คู่ละ ยี่สิบ เท่าไหร่ล่ะ ยี่สิบห้าหรือยี่สิบเจ็ดนี่แหละ ผมจำไม่ได้ละเนี่ยเวลาใส่นะคะ นิ่มๆเลยล่ะ แต่ว่าตรงช่วงเนี้ย ช่วงเนี้ย เล็กไปนิดหนึ่งนะคะ ใส่แล้วอึดอัดไม่สบายเท้า ส่งคืนจ้า คู่ที่สองนะคะ คู่นี้ใส่สบาย เป็นรองเท้าสำหรับใส่ลงน้ำได้นะคะ น่ารัก มีหลายแบบหลายสี แล้วแต่จะเลือก โปรดอะเลือกไม่ถูกเลย อยากได้ <laughs> ทุกสิ่ง นี่สีสดดีนะคะ อันนี้ใส่สบายเลย สั่งรองเท้าใน eBay ส่งมาจากจีนนะจ๊ะ มาเปิดดูกันดีกว่า รองเท้าที่สั่งอะน่ารัก แต่ของจริงจะน่ารักหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน เคยมีนานแล้วตอนอยู่ที่ไทยชอบมาก แต่ไม่ได้เป็นแบบนี้นะ เป็นแบบปิดนิ้วเท้านะคะ นี่น่ารักไหมล่ะ สั่งเบอร์แปดมา ไม่รู้ใหญ่ไปไหม เพราะเบอร์แปดที่สั่งมาที่ได้มานี่หลวมสองคู่เลย สั่งเบอร์ เจ็ดจุดห้า ครับไปหน่อยหนึ่ง นี่น่ารัก ดูสิโอ้ยใส่ดีนะ สบายเท้า น่ารัก ไม่ชอบใส่รองเท้าแตะไปข้างนอก เลยสั่งแบบนี้มีส้นด้วย ใส่ให้ระบายอากาศที่เท้า เพราะว่าโบ๊ทอะเท้าเป็นตุ่ม เวลาอับชื้นมากๆอะ ใส่แต่รองเท้าสวมไม่ได้มีการระบายเยอะ อับชื้นรองเท้าเก่าบริจาคหมดแล้ว ใส่มานาน มากกว่า ยี่สิบ ปีเลยนะบางคู่อะ ชอบชอบ รองเท้ายางสองคู่นะคะโบ๊ทซื้อมาใหม่ เบอร์แปด โบ๊ทคิดว่าหลวมกำลังดีปรากฏว่ายาวเกินเท้าเยอะมากเลยนะคะ ประกาศขายอยู่ใน eBay นะคะ ใส่แล้วน่ารักอะ่ะ ใส่แล้วระบายลมระบายอากาศนะคะ รองเท้าผ้าใบ ลาย น่ารัก โบ๊ทสั่งเบอร์แปดมานะ เพราะว่าเท้าโบ๊ทขยายนะคะ ใส่เบอร์เจ็ดแล้วก็ เจ็ดจุดห้า นะคะ เคยใส่ หกจุดห้า ด้วย ตอนนี้เบอร์แปดใส่สบายๆหน่อย เอ้ย นี่เป็นไงล่ะ น่ารัก ลายเป็นลายทะเบียนรถนะคะ เขามีหลายลายนะ ในร้านเนี้ย เขามีหลายลายนะร้านเนี้ย โบ๊ทชอบสีสันเยอะดีลายทะเบียนรถนะคะ หลวมๆหน่อย ใส่ถุงเท้าด้วยก็แน่นพอดีนะคะ มาดูอีกคู่หนึ่ง ด้านหลัง เป็นผ้าใบนะคะ ใส่สบายเท้า โบทชอบ เพราะซื้อลายที่เต็มไง มีลายอื่นนะคะ เป็นลายที่ ไม่เต็ม คือมีการ์ตูน แล้วก็เป็นพื้นขาวนะคะ โบทอยากได้ที่เป็นลายเต็มพื้นที่นะคะ ซื้อจาก eBay เดี๋ยว โอ้ยชอบเลย น่ารัก โบทมีรองเท้าหลายคู่เลยนะคะ แล้วก็ใส่มา นานนานกว่าสิบปีอะ แล้วรองเท้าก็ เก่า แล้วโบทก็เป็นตุ่มๆที่เท้านะคะ โบทคิดว่า ต้องเปลี่ยน โบทก็เลย เอารองเท้าเก่าๆบริจาคไปนะคะ แล้วก็ซื้อใหม่ น่ารัก ถูกใจนะคะ สองคู่ ชอบคู่นี้น่ารักเบา ซื้อมาเบอร์แปด ใหญ่ไป เพราะว่า นึกว่าเท้าขยายเยอะ ใส่เบอร์เจ็ดครึ่งก็พอ สวัสดีค่ะ โบทมีกล่องหนึ่งใบนะคะ จะแกะให้ดูกันว่าโบทซื้ออะไรมาจาก SHEIN นะคะ โบทซื้อเสื้อผ้า SHEIN บ่อยนะคะ ซื้อของใช้ไม่บ่อย ในกล่องนี้มีของใช้จาก SHEIN มาดูพร้อมกันนะคะว่าซื้ออะไร ไม้แขวนเสื้อนะจ๊ะ ซื้อมาเท่าไหร่เนี่ยจำไม่ได้ <laughs> สี่แพ็คเลยเหรอ โอ๊ตจำได้ว่าโอ๊ตสั่งแค่แพ็คเดียว แต่โอ๊ตอาจจะอ่านรายละเอียดไม่ดีพอไม่รอบคอบก็เลยกลายเป็นสี่แพ็คนะคะ มีอีกเซตหนึ่งนะคะ ยังมาไม่ถึงเป็นไม้หนีบกางเกงนะคะ เป็นไม้แขวนเสื้อแบบทำให้เสื้อผ้าไม่ลื่นไหลนะคะ เป็นกำมะหยี่โอ๊ตมีของโอ๊ตอยู่แล้วนะคะ สีเทาซื้อทั่วไปนี่แหละ ของชีอินนี่ได้ส่วนลดด้วย ราคาไม่แพง โอ๊ตจัดซะเลยนะคะ